เรื่องวิชาอาคมขลังแปลกๆมากมายมักจะถูกนำไปใช้จากฝีมือของผู้ที่มีอาคมอย่างพรานป่าล่าสัตว์ในสมัยโบราณอยู่บ่อยๆไม่แพ้หมออาคมที่ใช้อาคมหากินกับชาวบ้านทั่วๆไปซึ่งก็มีความเข้มขลังด้วยพลังจิตอันแก่กล้าไม่แพ้กัน โดยเฉพาะกับวิชาที่ปลุกเสกสัตว์อาคมขึ้นมาหรือไม่ก็ใช้ตนเองแปลงกายเป็นสัตว์อาคมพวกนั้นๆล้วนแต่เคยเกิดให้เห็นมาแล้วมากมายในสมัยอดีตซึ่งวิชาอาคมแต่ละแขนงก็ล้วนแต่มีที่มาแตกต่างกันไปบ้างตามชาติกำเนิดของผู้ที่ใช้มัน ไม่ว่าจะเป็นไสดำไสขาวอาคมเขมรไทยพม่า ไม่เว้นแม้แต่พรานกะเหรี่ยงที่ก็มีอาคมขลังเช่นเดียวกัน ผืนป่าในเขตพื้นที่ติดกับพม่าฝั่งด้านตะวันตก มีชาวบ้านอาศัยหากินตั้งถิ่นฐานมานานนับร้อยๆปีที่ผ่านมา หลากหลายเผ่าพันธุ์ในผืนป่าแถบๆนั้นที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากโดยที่ไม่ต้องการเบียดเบียนยุ่งเกี่ยวกันและกันมาเนิ่นนานเพราะในผืนป่านั้นล้วนแต่มีทรัพยากรธรรมชาติอยู่อย่างมากมายเหลือล้นคณาใครๆหาอะไรมาได้ก็ไม่มีหมดมีสิ้นทั้งสัตว์ป่าพันธุ์พืชไม้สมุนไพรต่างๆชาวบ้านเชื้อสายต่างๆก็มักจะมีบ้านเรือนเป็นหมู่บ้านของใครของมันที่ตั้งอยู่แยกห่างกันออกไปตามทำเลที่เหมาะสม ก็เลยมักจะมีพรานที่ต่างเชื้อสายกันหากินอยู่ในผืนป่าแห่งนั้นมากมาย รวมทั้งผู้ที่ตั้งตนเป็นหมออาคม ในหมู่บ้านต่างๆตามความเชื่ออยู่ทุกหมู่บ้าน บางหมู่บ้านก็จะเป็นหมอผีประจำหมู่บ้านที่คอยทำพิธีกรรมต่างๆ อาจารย์เวกแกมีแม่เป็นเชื้อสายไทยท้องถิ่นแต่พ่อนั้นเป็นคนไทยใหญ่ที่ต่างก็หากินอยู่ในผืนป่านั้นมาตั้งแต่สมัยรุ่นบรรพบุรุษสืบทอดวิชาความรู้ทางด้านฝีมือและอาคมต่อๆกันมาหลายรุ่นมีบรรพบุรุษที่เป็นทั้งพรานและหมออาคมหลายคนแต่ตัวของอาจารย์เวกนั้นแกเป็นหมออาคมที่ชอบช่วยเหลือชาวบ้านที่ตกยากไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบใครเหมือนหมออาคมคนอื่นๆในถิ่นนั้นจึงมีชาวบ้านให้ความนับถือแกมากมายหลายหมู่บ้านที่แกเคยช่วยเหลือเอาไว้ ทางด้านอาคมนั้นไม่เคยลองดีกับใครว่าของใครจะเหนือกว่ากันไม่ว่าจะเป็นหมออาคมด้วยกันหรือว่าพรานทั่วไปต่างคนต่างก็ใช้วิถีชีวิตของใครของมันแม้จะต่างจุดหมายแต่ก็ไม่เคยมีเรื่องกระทบกระทั่งบาดหมางกันเลยก่อนที่จะมาเป็นหมออาคมอาจารย์เวกแกก็เคยเข้าป่าเป็นพรานมาก่อนแต่ด้วยฐานะทางครอบครัวที่พอมีกินไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนักจึงเลิกอาชีพการเป็นพรานมาเป็นหมออาคมเต็มตัวได้ราวสัก 5-6 ปีเท่านั้นในวัย 40 ปลายๆที่ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงวัยกลางคนเท่านั้น เพราะว่าลูกหลานก็แยกไปมีครอบครัวกันหมดแล้วเหลือแต่แกกับเมีย2คนตายาย ห่างจากหมู่บ้านของแกถ้าเดินเท้าก็ประมาณสัก3 ชั่วโมงก็จะเป็นหมู่บ้านของชนเผ่ากะเหรี่ยงที่ทั้งหมู่บ้านนั้นเป็นพรานล่าสัตว์ป่า หากินอยู่แต่ในผืนป่าไม่เคยออกไปพบเจอกับโลกภายนอกเหมือนชาวบ้านหมู่บ้านอื่นๆที่ยังมีการพบปะสังสรรค์เจอกันบ้างตามสมควร พรานในหมู่บ้านกะเหรี่ยงล้วนแต่แก่กล้าวิชาอาคมด้วยกันทุกคนแต่จะมีพรานเฒ่าอยู่คนเดียวที่ตั้งแต่เกิดมาไม่ชอบสุงสิงกับใครแม้จะเป็นชาวบ้านหมู่บ้านเดียวกัน นอกจากพี่น้องของตนเอง ซึ่งพี่น้องของแกนั้นก็ได้ล้มหายตายจากไปหมดแล้วเพราะตัวแกเองก็อายุปาเข้าไปเกือบ80 ปีเข้าไปแล้วนั่นเอง แต่ว่าร่างกายยังดูแข็งแรงกระฉับกระเฉงดีอยู่ ส่วนหลานๆก็พากันย้ายถิ่นฐานไปมีครอบครัวทำมาหากินอยู่ในถิ่นอื่นกันหมด ยิ่งตัวแกเองไม่มีลูกมีเมียด้วยแล้ว พอเหลือตัวคนเดียวก็ไม่พบปะพูดคุยกับใครอีกทั้งสิ้นจนแก่เฒ่า เวลาส่วนใหญ่ที่เหลือของชีวิตก็มักจะชอบเข้าไปอยู่แต่ในผืนป่าเรื่องล่าสัตว์นั้นเป็นที่ชื่นชอบของแกมากแม้จะไม่ได้อดได้อยากอะไร เพราะลำพังตัวคนเดียวก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องล่าสัตว์ใหญ่ๆแต่มันเป็นสิ่งที่พรานเฒ่ากะเหรี่ยงผู้นั้นชื่นชอบ ล่าได้ก็จะแล่เอาแต่ชิ้นส่วนที่ตนเองชอบกินกลับไปส่วนที่เหลือก็จะทิ้งเอาไว้ ให้เน่าเหม็นคละคลุ้งอยู่ในป่าแบบนั้นและก็กลายเป็นอาหารให้กับสัตว์ป่าอื่นๆต่อไป จึงไม่เป็นที่ชอบใจของพรานคนอื่นๆในหมู่บ้านเดียวกันนักแต่ก็ไม่มีใครอยากจะไปยุ่งเกี่ยวด้วย เพราะรู้ว่าอาคมของพรานเฒ่าผู้นั้นเหนือกว่าใครในหมู่บ้านเพราะเหลือเป็นพรานรุ่นเก่าแก่อยู่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นส่วนพรานรุ่นรุ่นเดียวกันกับแกก็ล้มหายตายจากไปจนหมดสิ้นแล้วพรานรุ่นหลังๆอาคมไม่ได้แก่กล้าเท่ากับแกแต่ก็ยังถือว่าเหนือกว่าพรานในถิ่นอื่นๆอยู่มากโขเพราะว่าคนในหมู่บ้านกะเหรี่ยงวันๆนอกจากจะหากินเวลาว่างก็มักจะชอบทบทวนฝึกฝนฝีมือและอาคมอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าไม่มีอะไรจะทำให้มากไปกว่านั้นในวันวันหนึ่งจนการกระทำของพรานเฒ่าทำให้พรานรุ่นหลังๆในหมู่บ้านเริ่มเอือมละอามากขึ้นจนเกิดการกระทบกระทั่งกันขึ้นขณะที่อยู่ในป่าด้วยกันเพราะว่าสัตว์ป่านั้นเริ่มหนีหายเข้าป่าลึกไปจนหมดจนเริ่มหาล่าได้ยากขึ้นในป่าใกล้ๆกับหมู่บ้านการต่อสู้ของพรานในหมู่บ้านนั้นสองคนกับพรานเฒ่าก็ส่งผลให้หนึ่งในสองพรานต้องตายโดยฝีมือของพรานเฒ่าซะเอง ส่วนอีกคนนั้นหนีรอดกลับมาได้ก่อนที่จะพาเอาพรานคนอื่นๆในหมู่บ้านกลับเข้าไปเพื่อจะนำเอาร่างของคนที่ตายออกมาก็พบว่าร่างนั้นถูกสัตว์ป่ากัดกินไปแล้วบางส่วนโดยเฉพาะเครื่องในนั้นหายไปทั้งหมดไม่ต้องบอกก็พอจะเดาได้ว่ามันเป็นฝีมือของเสือเป็นแน่แต่ว่ามันแปลกแม้ว่าผืนป่าจะกว้างใหญ่ไพศาลเข้าไปจนติดเขตพม่ามันก็ไม่เคยมีเสือเล็ดลอดเข้ามาหากินใกล้กับหมู่บ้านในแถบนั้นมาเนิ่นนานแล้ว ส่วนตาพรานเฒ่าก็หายตัวไปตั้งแต่เกิดเรื่อง จนผ่านไปเป็นเดือน ระหว่างนั้นก็ยังมีพรานและชาวบ้านหลายคนกลายเป็นเหยื่อให้กับเสืออีกจนเมื่อเวลาผ่านไปในที่สุดก็ได้รู้ความจริงว่ามันเป็นฝีมือของพรานเฒ่าผู้นั้นเองที่ตั้งแต่มีเรื่องกันครั้งแรกได้กลายร่างเป็นเสือด้วยอาคมขลังของตนเองพอได้ฆ่าคนตายจึงได้เผลอไปกินเนื้อหนังของพรานผู้นั้นเข้าก็เลยต้องกลายเป็นเสือสมิงไปตั้งแต่บัดนั้นด้วยอาการขาดสติคลุ้มคลั่งอยากจะล่าเนื้อหนังมนุษย์มากินอยู่ล่ำไป และยิ่งเป็นเสือสมิงที่มีวิชาอาคมแก่กล้ามากกว่าใครในหมู่บ้าน จึงเป็นเรื่องยากที่แม้จะรู้ก็ไม่มีใครสามารถที่จะทำอะไรมันได้ที่ทำได้ก็เพียงแค่ช่วยกันป้องกันตัวเองไม่ให้กลายเป็นเหยื่อให้กับมันก็เท่านั้น เมื่อชาวบ้านจับกลุ่มกันระวังตัวมากขึ้นก็เป็นการยากเช่นกันที่พรานเฒ่าเสือสมิงจะทำอะไรได้ยิ่งพอได้เคยชิมลิ้มรสเนื้อหนังของคนเข้าไปแล้วหลายราย มันก็ยิ่งมีความอยากกระหายเนื้อมนุษย์มากขึ้นมากกว่าเนื้อหนังของสัตว์ป่าที่ก็พากันหนีหายเข้าป่าลึกไปจนหมด ทำให้พรานเฒ่ากระเหรี่ยงเสือสมิงนั่นต้องเข้าไปหากินไกลกับหมู่บ้านของอาจารย์เวก ด้วยความที่หมู่บ้านกะเหรี่ยง ไม่ค่อยได้ออกไปพบปะพูดคุยสังสรรค์กับใครมากนักหมู่บ้านของอาจารย์เวกจึงไม่รู้ว่ามันมีเสือสมิงออกอาละวาดชาวบ้านจึงได้กลายเป็นเหยื่อให้กับมันไปหลายรายไม่เว้นแม้แต่พรานเดือดร้อนไปถึงหูของอาจารย์เวกที่มีอาคมมากกว่าใครในหมู่บ้านต้องกลับไปเป็นพรานสะพายปืนเข้าป่าไปอีกครั้งเพราะว่าพรานที่หนีรอดมาได้บอกว่ายิงไอ้ลายนั่นมันไม่เข้า นั่นก็หมายความว่ามันต้องไม่ใช่เสือธรรมดาทั่วๆไปแน่ลำพังอาคมที่พรานในหมู่บ้านมีไม่เพียงพอที่จะทำอะไรมันได้ พออาจารย์เวกแกเข้าไปมัดห้างดักอยู่กลางป่าใกล้หมู่บ้าน โดยที่ไม่มีพรานหรือชาวบ้านเข้าป่าไปแล้วรวมสัปดาห์เพราะต่างก็กลัวว่าจะเข้าไปกลายเป็นเหยื่อให้กับมันเข้าอีก อาจารย์เวกแกนั่งบริกรรมอาคมรออยู่บนนั่งห้างตั้งแต่บ่ายจนดึก ถึงได้รู้สึกตัวตอนที่มีคนมาร้องเรียกอยู่ใต้นั่งห้าง จึงลืมตามองลงไป จึงได้เห็นร่างสองร่างยืนแหงนมองขึ้นมาร่างหนึ่งนั้นเป็นชาวบ้านที่หายตัวไปเพราะคิดว่าถูกเสือลากไปกินส่วนอีกร่างเป็นชายเฒ่าที่ส่งเสียงบอกขึ้นไปก่อนว่าตนคือคนที่ช่วยชาวบ้านผู้นั้นให้รอดตายจากเสือมาได้ อาจารย์เวกผิดสังเกตกับร่างของชาวบ้านผู้นั้น ที่ราวกับว่าไม่มีชีวิตชีวา ผิดกับชายเฒ่าที่ดูจะตื่นเต้นร้อนรนอย่างบอกไม่ถูกและไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนแถมมาอยู่ในป่าแบบนั้นได้ยังไงมืดๆดึกๆด้วยประสบการณ์ที่พรานเวกแกเคยเป็นพรานมาก่อนก็พอจะดูออกว่าผู้ที่มานั่นต้องไม่ใช่คนธรรมดาทั่วๆไปแน่ส่วนร่างของชาวบ้านน่าจะตายไปแล้วและฟื้นขึ้นมาด้วยอาคมหรืออะไรสักอย่างแกจึงได้รีบคว้าปืนหันปลายกระบอกยิงลงไปใส่ชายเฒ่านั่นเสียงดังสนั่นกระสุนอาคมทำได้เพียงแค่หน้าผากของชายเฒ่าเลือดซิบๆส่วนร่างของชาวบ้านนั้นหายวับไปทันทีต่อหน้าต่อตา นั่นก็หมายความว่าร่างนั่นเป็นวิญญาณที่ถูกปลุกขึ้นมาด้วยอาคม เพื่อที่จะใช้เป็นเหยื่อล่อให้อาจารย์เวกแกลงไปจากนั่งห้าง พอรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ชายเฒ่ากะเหรี่ยงก็รีบปีนป่ายขึ้นไปบนนั่งห้างของอาจารย์เวก อย่างว่องไวปราดเปรียวราวกับว่าเป็นหนุ่มฉกรรจ์ แต่ไม่ทันที่จะถึงตัวของอาจารย์เวกก็ถูกกระสุนอาคมพุ่งประทะเข้าใส่จนหล่นตุบลงไปที่พื้น ระหว่างนั้นอาจารย์เวกแกก็ได้ร่ายอาคมอย่างไม่หยุดปาก จนร่างของแกได้กลายไปเป็นอสรพิษร้ายจงอางอาคม พุ่งร่างลงไปหาชายเฒ่าที่บัดนี้ก็ได้กลายร่างเป็นไอ้รายเสือสมิงไปแล้ว สัตว์ร้ายอาคมทั้งสองกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันด้วยพละกำลังอันมหาศาล อสรพิษพ่นพิษใส่หน้าของเสือเฒ่าสมิงจนตาพร่ามัวซ้ำร่างของมันก็ถูกรัดเอาไว้จนแน่น สุดที่จะสะบัดหนีหรือดิ้นรนต่อสู้ใดๆได้เลย แถมคมเขี้ยวที่แหลมคมก็ไม่สามารถจะทำอะไรอสรพิษอาคมได้เช่นกัน พิษร้ายแรงของจงอางอาคมได้ทำลายดวงตาของมันจนบอดสนิททั้งสองข้าง ส่วนร่างก็ถูกรัดแน่นด้วยความใหญ่โตของจงอางอาคมจนเสียงกระดูกลั่นกรวบกราบ หายใจฝืดฟาดด้วยความยากลำบาก ดิ้นรนสุดชีวิตแต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ก่อนที่ลำคอของมันจะถูกรัดจนกระดูกลำคอหัก เลือดสดๆทะลักออกจากปากจมูก ขาดใจตายดวงตาเหลือกถลนอ้าปากค้าง ร่างของมันก็ค่อยๆคืนร่างกลับเป็นชายเฒ่าดังเดิม ส่วนจงอางอสรพิษร้ายก็ทิ้งร่างของมันเลื้อยหนีหายไปท่ามกลางความมืด ก่อนที่จะคืนร่างเดินกลับเข้าหมู่บ้านไปที่เรือนของตนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ช่วงสายๆอาจารย์เวกแกถึงได้บอกให้ชาวบ้านถือเอาขันน้ำมนต์ที่แกได้ทำเอาไว้ให้ เดินเข้าไปในป่าจัดการกับร่างของตาเฒ่ากะเหรี่ยงนั่นด้วยการเผาทิ้ง เสร็จสิ้นแล้วให้เอาน้ำมนต์พรมลงไปที่กองไฟเพื่อเป็นการสลายวิญญาณไร้จะได้ไม่สามารถไปสิงสู่กับอะไรกลับมาสร้างความเดือดร้อนได้อีก เพราะตาเฒ่านั่นก็ถือได้ว่ามีอาคมแกร่กล้าวิญญาณน่าจะแรงพอตัวหลังจากนั้นหลายวันข่าวการตายของเฒ่าเสือสมิงถึงได้เข้าไปถึงในหมู่บ้านกะเหรี่ยงสร้างความอุ่นใจให้กับชาวบ้านและพรานคนอื่นๆเป็นอย่างมากที่ตาเฒ่านั้นถูกฆ่าตายไปจนได้จะได้อยู่กันอย่างไม่ต้องหวาดระแวงต่อไป